สวัสดีทุกท่านค่ะวันนี้นะคะ ARISA จะมาพาทุกท่านนะคะทำผัดผักกาดดองใส่ไข่และหมูนะคะวัตถุดิบไม่ยุ่งยากเลยวันนี้ ARISA ใช้ผักกาดดองของญี่ปุ่นนะคะที่เขากินกับราเมงแล้วก็ทำเป็นข้าวปั้นนะคะลองเอามาผัดแทนผักกาดดองที่เมืองไทยได้อร่อยมากๆเลยนะคะวันนี้ต้องการความเผ็ดเลยใส่พริกขี้หนูแล้วก็กระเทียมลงไปด้วยนะคะเพิ่มความหอมนะคะก่อนอื่นเลยตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันนะคะแล้วก็ใส่ไข่2ฟองค่ะหลังจากนั้นก็จะใส่หมูนะคะใช้หมูสับไก่สับหรือไม่ใส่ก็ได้นะคะแต่วันนี้จะใส่หมูนิดนึงนะคะแล้วก็ใส่กระเทียมแล้วก็พริกลงไปผัดให้เข้ากันนะคะคนๆให้หอมนะคะหากใครชอบไข่ดาวที่แบบกรอบๆก็รอให้เขากรอบกว่านี้แล้วค่อยคนก็ได้นะคะเขาจะมีแบบเหมือนเรากินไข่ดาวผัดเลยนะคะแล้วก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะไข่แล้วก็หมูนะคะกระเทียมพริกหลังจากนั้นเราก็เอาผักกาดดองของญี่ปุ่นนะคะใส่ลงไปนะคะอันนี้เขาจะมีเป็นถุงที่ขายซุปเปอร์นะคะเขาเอามากินกับราเมงค่ะแต่ว่าARISA ลองเอามาผัดเป็นผัดไข่บ้านเรานะคะอร่อยใช้ได้เลยนะคะแถมไม่เปรี้ยวมากด้วยนะคะแล้วเรานำมาทำเป็นข้าวผัดก็ได้นะคะถ้าเหลือนะแต่ราดข้าวอย่างนี้ก็อร่อยค่ะลองทำดูนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามและรับชมที่เป็นกำลังใจให้ค่ะลองทำดูนะคะ